หนี้สินหมุนเวียนมีสองรายการก็คือ ตั๋วเงินจ่ายกับดอกเบี้ยจ่ายค้างจ่ายนะครับ ตั๋วเงินจ่ายมีเท่ากับ หกพันห้าร้อยหกสิบ และ ดอกเบี้ยจ่ายค้างจ่ายนะครับ มีเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เอามาใส่ในหัวข้อหนี้สินหมุนเวียนนะครับ รวมกันเป็นยอดรวมของหนี้สินหมุนเวียนก็คือ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ แต่ว่าเนื่องจากมันไม่มีหนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับ หรือหนี้สินระยะยาว ดังนั้นผมก็สรุปได้เลยว่ายอดรวมนี้ก็คือยอดรวมของหนี้สินนั่นเอง ต่อไปนะครับ ในส่วนของส่วนของเจ้าของกันบ้าง หรือบัญชีหมวดทุนนั่นเองนะครับ ส่วนของเจ้าของก็ประกอบด้วยทุนเรือนหุ้นนะครับ มีเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เป็นทุนเดิมนะครับ ทุนเดิมก่อน ดำเนินงานในปีนี้นะครับ แต่ว่า ทุนเดิมนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่า มีผลการดำเนินงานมากระทบทำให้ทุนเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยมีผลการดำเนินงาน ซึ่งเราคำนวณกันแล้วนะครับว่า มีกำไรนะครับ ก็คือผลต่างนี่เอง กำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เท่ากับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น สี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสามสาม ตัวนี้แหละครับที่จะต้องไปทำให้บัญชีทุนเรือนหุ้นนั้นเพิ่มขึ้น เพราะว่ากำไรทำให้ทุนเพิ่มนะครับ ดังนั้นเราจึงนำไปบวกกับทุนเดิมที่มีอยู่นะครับ นี่ก็คือรายละเอียดนะครับ ก็เอาไปบวกกัน ห้าแสนหนึ่งหมื่น สี่ร้อยหกสิบสามจุด สามสาม บวกกันก็จะได้ทุนตอนสิ้นปี ห้าสาม นะครับ เท่ากับ หกแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสามสาม เราได้ยอดรวมหนี้สินได้ยอดรวมของทุนแล้วนะครับ เราก็เอามันมาบวกกันนะครับ บวกกันแล้วจะได้เท่ากับ หกแสนสี่หมื่นสองพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสามสาม ขีดเส้นปิดนะครับว่าเราได้รวมแล้ว ตรงนี้ก็อธิบายว่าเป็นยอดรวมของ หนี้สิน และ ส่วนของเจ้าของ เราก็จะเห็นว่า ยอดรวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของนี้นะครับ ตรงกันกับยอดรวมของสินทรัพย์พอดี ก็แปลว่า เราได้ทำงบดุลนะครับ ถูกต้องแล้ว เพราะว่า เมื่อมันตรงกันก็แปลว่าเป็นไปตามหลักการที่บอกว่างบดุล ก็คือมีความสมดุลทั้งสองด้านนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือการปิดบัญชีนะครับ การปิดบัญชีก็คือการปิดรายได้และค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับ เราจะเริ่มต้นที่การปิด รายการในงบต้นทุนการผลิตเลยนะครับ โดยรายการใดที่มียอดอยู่ทางด้านเดบิตในงบต้นทุนการผลิตนะครับ เราจะปิดก็คือเราจะนำไปไว้ทางด้านเครดิตให้หมดนะครับ ผมจะนำข้อมูลจากกระดาษทำการ มาใช้ในการจัดทำการปิดบัญชีนะครับ เราก็ดูเลยนะครับว่าในงบต้นทุนการผลิตนั้น มีรายการใดบ้างที่อยู่ในช่องด้านเดบิต ตัวแรกเลยนะครับก็คือ งานระหว่างผลิตต้นงวด ตัวที่สองคือวัตถุดิบต้นงวดนะครับ สองตัวนี้นะครับ อยู่ด้านเดบิตในงบต้นทุนการผลิต ก็เอาไปไว้ทางด้านเครดิตครับ ผมก็จะเครดิตนะครับ ด้วย งานระหว่างผลิตต้นงวด และวัตถุดิบต้นงวด งานระหว่างผลิตต้นงวดนะครับ มีเท่ากับ สี่สามสี่ห้าศูนย์ วัตถุดิบ สองห้าเก้าหกศูนย์ ต่อไปนะครับ มีอะไรอีกที่อยู่ด้านเดบิต เลื่อนลงมาล่ะครับ เราก็จะพบว่า มี ซื้อวัตถุดิบค่าขนส่งเข้านะครับ สองตัวนี้นะครับ ซื้อวัตถุดิบกับค่าส่งเข้าก่อน ซื้อวัตถุดิบ ค่าขนส่งเข้า ซื้อวัตถุดิบนั้นก็คือ สี่หมื่นห้าพัน ค่าขนส่งเข้า หกพัน ต่อไปนะครับ มีค่าแรงงานทางตรง ค่าแรงงานทางอ้อม และค่าซ่อมแซมเครื่องจักร สามตัวนะครับ ค่าแรงงานทางตรง ค่าแรงงานทางอ้อม ค่าซ่อมแซมเครื่องจักร ค่าแรงงานทางตรงนะครับ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ค่าแรงงานทางอ้อม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบ ค่าซ่อมแซมเครื่องจักร ห้าพัน ต่อไปนะครับ มีอีกไหมทางด้านเดบิต เราก็จะพบว่ามีอีกนะครับ มี เจ็ดพันห้าร้อย ซึ่งเป็นค่าเสื่อมราคาอาคารโรงงาน และก็มีวัสดุโรงงานใช้ไปนะครับ สองตัวนี้นะครับ ค่าเสื่อมอาคารกับวัสดุโรงงานใช้ไปค่าเสื่อมราคาก็ เจ็ดพันห้าร้อย วัสดุโรงงานใช้ไป หนึ่งเก้าห้าหก เราเอามาครบแล้วนะครับ ต่อไปเราเอาทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ รวมกัน เอามารวมกันเลยนะครับ ตัวเลขทั้งหมด แล้วโอนทุกอย่างนั้นเข้าไปในต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับ ผมจึงเดบิตด้วยต้นทุนผลิตเสร็จ ต้นทุนผลิตเสร็จเป็นบัญชีชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับ ที่เราโอนรายได้และค่าใช้จ่ายเนี่ย ไปเข้าสู่ชื่อของมันแล้วเดี๋ยวก็จะถูกปิดเข้าบัญชีกำไรขาดทุนไปในอนาคตนะครับ เอามารวมกันนะครับ ใส่ด้านเดบิตเท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบหก อธิบายรายการด้วยนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ผมก็จะอธิบายว่า ปิดงบต้นทุนผลิต ทางด้าน เดบิต คือยอดคงเหลืออยู่ด้านเดบิตก็เลยปิดไปไว้ทางด้านเครดิตนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะทำคล้ายๆกันก็คือ ปิดงบต้นทุนผลิตที่มียอดทางด้านเครดิตบ้างนะครับ